แล้ว
แม่มัน
<coughs> จะไปไหนหรือเปล่าเดียน่า
ไปกลับอุดรค่ะ
โทรศัพท์
ไปกฐิน แล้วก็เดี๋ยวปลายปีไป
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ช่วงกฐิน
ใช่
โอ้สวย
มองใคร
จริง
คนแรกลูกเลย
พร้อมยัง ไปนะ
ไป
เดียน่าวันนี้มาร่วมกับ Guess เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะมาในงานเปิด Flagship Store ใหม่ของ Guess ค่ะ
อ่ะ
ก็เป็นแบบที่แรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะก็รู้สึกว่า
อืม
โอ้โฮ ข้างในตกแต่งสวยมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าหลากหลายมาก
อืม
ๆ สามารถ mix and match ได้เยอะจริง ๆ ตามคอนเซปต์เขาเลย
ชอบ ผูกพันยังไงกับ Guess บ้างเขาแบบ
เอาจริง ๆก็เห็นมาตั้งแต่เราเป็นเด็กอะค่ะ
อยู่ทุกยุคสมัย
แล้วก็โลโกสามเหลี่ยมก็ยังคงเป็นความเอกลักษณ์มาก ๆ ค่ะ คือรู้สึกว่าไปห้างไหนก็ต้องเห็นแบรนด์นี้แน่นอนอะค่ะ
ใช่ไหมล่ะแล้วพอได้มาเจอ
ใช่
flagship store ใหม่
ก็รู้สึกแบบว้าว แล้วก็เสื้อผ้าด้วยก็ยังมีความแบบคลาสสิก แล้วก็ใส่ได้ง่าย ๆ นะคะ ใช่ ก็รู้สึกอยู่ด้วย เขาเรียก เขาเรียกว่าไง เห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กอะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานในอิเวนต์นี้ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่เขานึกถึงเราค่ะ
เอ้ยอาฝากแฟนๆมาเยี่ยมชมกันได้
ค่ะก็ฝากแฟน ๆ นะคะ ก็มาเยี่ยมชม เอ่อ แบรนด์ Guess นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เขาเป็น Flagship Store ใหม่นะคะ ที่ใหญ่มาก ๆ แล้วก็มีเสื้อผ้าหลากหลาย สามารถช็อปปิงได้แบบสนุกแน่นอนค่ะ มานะคะ
อ่า อ่าหลักทริปล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ยังไงคะแบบทริปล่าสุดของเราที่ไปเที่ยวมา
ทริปล่าสุด ทริปล่าสุด
ที่ลงไอจีไปต่างประเทศ
อา
นึกว่าไปมานานแล้ว
ไม่คือไปมานานแล้ว แต่ว่าคือเหมือน เขาเรียกว่าไงอะ แบบเราเราต้องกลับมาที่ไทย
จำภาพเหรอ
แล้วมันต้องลงงานไงคะ เราเลยรู้สึกว่าแบบเราก็ลงงานก่อนดีกว่า ให้มันต่อเนื่องกัน แล้วก็พักเที่ยวก่อน แล้วพอตอนเนี้ยรูปแบบไม่ได้ว่าง
อ๋อ
เอ๊ย ไม่ รูป รูปไม่มีลงไอจีแล้ว ก็เลยเอารูปเก่าอะมาลง
เออ ออกกำลังตามภาพ
ใช่ค่ะคลังภาพ
นานนานนานขนาดไหน
เป็นไง เป็นนักดองภาพค่อนข้างเนียนมาก ทุกคนคิดหมดแล้วว่าอยู่ต่างประเทศ
นานขนาดไหนแล้วพี่เดียที่ไปมา
ก็รอบที่ไปยุโรปล่าสุด
ยุโรป
อ๋อ ใช่ค่ะฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส เดือนสิงหานู่นนะเธอโอ้โห
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นเลยค่ะ แต่ว่าเดียก็เสียดาย เสียดายรูป เพราะว่าจะไม่ลงเลยก็รู้สึกยังไงอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยคนงงแล้วว่า ทำไมลงรูปยุโรปมันดูเป็นหน้าร้อน
อยู่ไหน
ทั้ง ๆ ที่ตอนเนี้ยมันหนาวแล้วไง ทุกคนสับสนแล้ว จริง ๆ ไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นรูปเก่านักดองรูป
เออแต่ ไม่เป็นไรทริปลองรู้ไม่เป็นไรแต่ว่าทริปล่าสุดก็คือล่าสุดจะมีกฐิน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับอุดรค่ะเป็นหน้ากฐิน
หน้ากฐิน
ก็เป็นเดือนนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็อาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะ
จะได้เจอลุคแบบว่าผ้าไทยผ้าไหม
แน่นอนค่ะ เราก็ต้องใส่ผ้าไทยเข้าวัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไปดูว่าเป็นลุกอะไร <chuckles>
หรือว่าต้องแบบแบบเป็น เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะพับ
ผ้าถุงเหรอ?
ผ้าถุงพับที่แบบว่า
เหมือนคราวที่แล้วคนก็คือฮากับลุคเรา
พับที่พิเศษพับแบบ
จริง ๆ ก็แล้วแต่คุณแม่ตัดให้เลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ที่บ้านทำธุรกิจผ้าไทยอยู่แล้ว เขาก็จะเลือกให้ลูกสาวอยู่แล้วค่ะว่า อ่า เอ่อ ปีนี้ใส่แบบนี้แล้วกันนะ มีหลายผืนหน่อย เผื่อว่ามีคนอยากได้ตามจะได้มีของ เพราะว่ามันเคยมีปีหนึ่งที่แบบเราใส่อันที่มีแค่ผืนเดียวอะ
เออ
มันก็ไม่รู้ว่าจะทำจะให้เขายังไง
ว่าจะขาย ว่าจะขายยังไง
ใช่ ทุกคนก็ถามว่า "แล้วมาลงรูปทำไม <chuckles> ไม่มีไม่มีขาย"
<laughs> ก็คือ
<chuckles>
ใส่พิเศษสุดก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาอะไรที่แบบ normal หน่อย มีหลากหลาย คนที่เขาอยากได้จะได้ซื้อได้จริง ๆ อะค่ะ
อาเทรนด์ผ้าไหมปีนี้เป็นไงบ้างคะเหมาะกับการไปวัด
Trend ผ้าไหมปีนี้เหรอคะ เดีย ว่าจะใส่เป็นรูปช้าง
หรอ
ใช่ ที่คุยกับแม่ไว้นะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่ามีความเป็นไทยดี น่ารักดี
อันนี้คือที่ร้านมีขายหรือเปล่า
มี <laughs> มีคุยกับแม่แล้วว่าแม่
เอา
แม่อย่าเอาที่มันยากเกิน เอาที่แบบมี
เอา
เออ
ขายด้วยนะ เพราะว่าต้องมีคนอยากได้ตามแน่ ๆ เลย
ถูกเพราะเวลาเดือนหน้าใส่ผ้าผ้าถุงผ้าไทยมันมันเสริมมันส่ง
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ก็จริง ๆ เป็นคำพูดที่หลาย ๆ คนเคยทักเหมือนกันว่าแบบทำไมใส่ผ้าไทยแล้วขึ้นจัง อาจจะเพราะว่าเราใส่บ่อยจนคนค่อนข้างชินตาน่ะค่ะ แต่ละครเรื่องที่ถ่ายตอนเนี้ยค่ะ ก็มีได้ใส่ผ้าไทยด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่
อะ
ที่รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ ที่มีละครที่เราได้สวมชุดผ้าไทยแบบสวยงามจริง ๆแล้วอะ
แอบ tie-in ร้านตัวเองหรือเปล่า
No อุ๊ยอุ๊ย
เนาะ
แต่ว่าก็บอกสไตลิสต์อยู่นะว่า ต้องการผ้าไหมอะไร จะเอาโบราณ
เออ
เอาขลังแค่ไหน บอกมาคำเดียว เดี๋ยวส่งมาให้เลย
เออ
อยากใส่ชุดผ้าของตัวเองในละครบ้าง
ก็คือมีทุกรูปแบบเก่าแค่ไหนก็มี
มี เอาโบราณ จะเอาแบบลายขิดหมี่อะไรบอกมาเถอะ จะหามาให้
แล้วเขายอมไหม
เขายอมเขาบอกว่าร้านผ้า
หรอ
เอ่อ ที่บ้านเดียอะมีร้าน มีผ้าที่เขาต้องการเยอะมาก แบบสวยหลายผืนเลยที่เขาเล็งไว้
เออ
เดี๋ยวเขาจะเอามาใส่ในละครแน่นอน
ก็ถือโอกาส tie-in ไปเนียนๆ
แน่นอน เราจะไม่หยุด tie-in <chuckles>
<laughs> โดนเก็บค่าโฆษณาหรือเปล่า
ก็เนียน ๆ ไป แต่ก็แบบแลก
เออ
แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนไงคะ เขาก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อผ้าไหมแพง
เอาจริงว่าตั้งแต่เดียโชว์โชว์ว่าเฮ้ยเราบ้านเราขายผ้าเราใส่ผ้าไทยยอดขายที่บ้านเราดีขึ้นไหม
ๆค่ะ ดีขึ้นค่ะจริง
เออ
ๆ อะ ก็เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่ายังไงอะคะ ส่งเสริมธุรกิจผ้าไทยด้วยแหละค่ะ ก็ไม่ใช่แค่ของร้านเดียคนเดียว ก็ร้านอื่น ๆ ก็ขายได้กันตาม ๆ กันไปนะคะ เหมือนกับดาราก็เริ่มใส่ผ้าไทยกันมากขึ้น เวลาแบบใครจะไปวัดก็ทักมาหาเราว่าแบบ "อุ๊ย ที่ร้านมีผ้าไทยอะไรบ้างให้เขาใส่ได้" อย่างเงี้ยค่ะ ดี ดีใจมากนะที่ทุกคนกล้าที่จะใส่ผ้าไทยแล้ว เพราะเมื่อก่อนทุกคนจะดูอะ จะ จะเชยไหม จะแก่ไหม เงี้ยค่ะ ตอนเนี้ยไม่แล้ว ทุกคนกล้าใส่ดูแบบน่ารัก แล้วก็สมวัยมากขึ้น
คนไม่ได้ใส่แล้วสวยเหมือนเดียวหน้าไง
ไม่จริง เราสามารถเลือกลายที่เหมาะกับเราได
อ๋
้
เราดู
อ
เดียว่าใส่บ่อย ๆ เดี๋ยวชินเองเขาแค่ไม่ชิน
ใช่ไหม เออ
เราดูเป็น iconic ผ้าไทยไปแล้วพี่เดียแบบ
ยินดีมาก เดียก็ดีใจนะคะ เดียรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่แบบทำให้ทุกคนหันมาสนใจผ้าไทย
อ่า
ดีใจมาก
อะไรอย่างงี้
เอออันลิซ่ามาเมืองไทยเราได้
ค่ะ
plan เที่ยวปีใหม่ไปไหนกับลิซ่าไหมเออ
คิดลายผ้าไว้หรือยังคะแล้ว
ยังอะค่ะ ก็มีที่เดี๋ยวมาแฟนมีตเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเจอแฟนมีตก่อน
อาทิตย์หน้าแล้วนี่
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ ก็น่าจะได้เจอวันนั้น
ทีมหลังบ้านต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะรับมือเพื่อน
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะ คิดว่าน้องน่าจะยุ่งมาก ๆ เลยอะค่ะ คิดว่าเดี๋ยวคงได้เจอกัน ณ วันนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับยังไม่ได้คุยจริง ๆ
เขายังไม่ได้บอกว่าเอ้ยวันรอบนี้อยากกินร้านไหนอะไรเป็นพิเศษเหรอ
มีเวลาว่างให้เยอะ
หรือเปล่า
ๆ ให้ได้ก่อน ให้เขาได้พักหายใจให้ได้ก่อนตอนนี้
<laughs>
เพราะเดียคิดว่าน่าจะตารางงานแน่นมาก ๆ นะคะอืม
อ่า
ก็รอรอชม
รอบอกว่าเดี๋ยว
รอชมรอชม
รอชมรอชม รอชมแฟนมีต เดียก็อยากเห็นเหมือนกันนะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นแฟนมีตเดี่ยวที่ ที่ไทยอะค่ะ ก็
เตรียมส่งเตรียมทีม
รอชม รอชม
support ก็เตรียมพร้อม
เราก็ซัปพอร์ตอยู่แล้ว ใช่ เราก็เตรียมพร้อม เตรียมกรี๊ด เตรียมเสียง <chuckles>
โอเคค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
มากค่ะ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตสู้ๆ